สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมผมสิพามาเปิดราคางัวแม่สาวนะครับผมแม่สาวท้องนะครับผม แม่นี่เป็นลูกผสมอ่าแม่นี่เกิดจากการผสมเทียมนะครับผมแม่นี่เกิดจากการผสมเทียมนะครับผมแต่บ่ฮู้ว่าอ่าเป็นพ่อใดนะครับผมก็คือ อ่าให้หมอเพิ่นมาผสมเทียมแล้วก็คลอดลูกออกมานะครับผมเป็นตัวนี้ผมก็ไปซื้อเพิ่นมานะครับผมตั้งแต่น้อยๆนะครับผมมาอยู่ในผมนี่ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับอยู่ในเจ้าของเก่าได้ลูกตัวหนึ่งอยู่ในผมได้ลูกตัวหนึ่งอยู่ในผมนี่ลูกตัวที่สองในท้องแต่ว่าเป็นตัวที่สามของเขานะครับผม ก็คือลูกในท้องนี่เป็นตัวที่สามนะครับผม ลูกในท้องเป็นตัวที่สามนะครับผม อ่าแม่นี่ความสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมแม่นี่ความสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผม สุขภาพแข็งแรงดีบ่มีขาทุกขาถอนบ่มีซี่โครงสุดนะครับผม อ่าแม่นี่นะครับผมผสมกับ ร็อกกี้เอลโมนะครับผมร็อกกี้เอลร็อกกี้เอลโมนะครับผมนำเชื้อนอกแยกเพศนะครับผมนี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมร็อกกี้เอลโมนะครับผมไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับผม กันยายนยี่สิบเก้ากันยายนนะครับผม กันยากะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภายี่สิบเก้าพฤษภานี่นะครับผมก็สิครบแปดเดือนนะครับผมยี่สิบเก้าพฤษภานี่ก็สิครบแปดเดือนนะครับ ก็ผสมน้ำเชื้อแยกเพศล็อกกี้เอลโมนะครับผมตัวนี้ไปนะครับผม คือประวัติแม่นี่นะครับผมลูกตัวแรกกับตัวแม่ตัวสองกับตัวแม่นะครับผมตัวสามก็คือที่ผมผสมน้ำเชื้อแยกเพศไปนี่นะครับผม แม่นี่นะครับผม อ่าเลี้ยงแต่หญ้านะครับผมบ่ได้กินหัวอาหารเลยนะครับผมเลี้ยงแต่หญ้าบ่ได้กินหัวอาหารเลยนี่นะครับผมให้กินหญ้าแพงโกลานะครับผมแล้วก็ผูกเล่มทั่วไปบ้านเฮานะครับผมลูกที่สามในท้องนะครับผมแม่นี่ก่อนซื้อก่อนขายสามารถมาล่วงตรวจท้องได้ก่อนนะครับผมว่าท้องแท้ท้องบ่แท้นะครับผมเวลาซื้อไปจังสิบ่ได้มีปัญหาว่าท้องบ่ท้องนะครับผม นี่นะครับผม เชื่องจับได้บายได้นะครับผมแม่นี่เชื่องจับได้บายได้นะครับผมเปิดราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สำหรับผู้ใดสนใจผู้ใดอยากได้นะครับผมงัวท้องนะครับผมใกล้คลอดลูกแล้วนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้าอ่า พฤษพฤษภานี่ก็ครบแปดเดือนเต็มนะครับอันนี้ก็เจ็ดเดือนกว่านะครับผมเกือบแปดเดือนนะครับผมเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งอ้อมๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมเต้านมก็เริ่มมาแล้วนะครับผม เต้านมก็เริ่มมาจักหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม แม่นี่นะครับผมเลี้ยงด้วยหญ้าธรรมศาสตร์นะครับผม นี่นะครับผมลูกที่สามในท้องนะครับผมผสมล็อกกี้เอลโมนะครับผมนำเสือแยกเพศจากนอกนะครับผม อันนี้ก่อนซื้อก่อนขายก็สามารถตรวจท้องได้นะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมพูดคุยต่อรองได้นะครับผมพิกัดอยู่ที่บ้านกังของนะครับผมตำบลละแงงนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผมหรือว่าสิโทรมาตามเบอร์ ที่อยู่ที่ขึ้นให้ก็ได้นะครับผมหรือว่าสิใต้คลิปก็มีช่องทางติดต่อบ่ว่าสิเป็น เฟสบุ๊ค ไอ ดี ไลน์ นะครับผมก็สามารถแอดมาได้นะครับผม แม่นี่นะครับผมนี่นะครับผมคือลักษณะของเขานะครับผม เลี้ยงง่ายกินง่ายนะครับผมผูกล่ามก็ได้นะครับผมเพราะว่าแม่นี่เลี้ยงโดยการผูกล่ามนะครับผม ให้กินแต่หญ้านะครับผม นี่นะครับผมเลี้ยงแบบธรรมศาสตร์เท่านะครับผม หน้าเอิกใหญ่แข้งขาใหญ่นะครับผม สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผม นี่นะครับผมท้องเรียบร้อยนะครับผมแปดเดือนเพราะว่าผมเคยเศร้าตอนสองเดือนสองเดือนกว่านะครับผมตอนนั้นเศร้ากับท้องแต่ว่าคันผู้ใดสิซื้อไปผมก็อยากให้แนะนำให้หมอมาล่วงตรวจหรือว่าสิมาเศร้าเบิ่งอีกก็ได้นะครับผมแต่ว่าแปดเดือนนี่บ่ต้องเศร้าก็ได้นะครับผมจกไปก็เห็นเป็นโตโคโลแล้วครับผม นะครับสำหรับผู้ใดสนใจหรือว่าผู้ใดกำลังมองหานะครับผมงัวเอาไปเลี้ยงนะครับผมบ่ผิดหวังนะครับแม่นี่ นะครับผม นี่นะครับ สนใจมาดูตัวจริงเพิ่มเติมได้นะครับผมตัวจริงสีแดงเข้มกว่าในกล่องอยู่ครับผมตัวจริงสีแดงเข้มกว่าในกล่องนะครับผมสนใจมาดูตัวจริงได้นะครับผม นะครับผมต่อรองราคาพูดคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับผมรับประกันสุขภาพนะครับผม ครับ สำหรับผู้ใดมองหางัวแม่ท้องนะครับผมอันนี้ลูกนอกแยกเพศตกออกมาก็เป็นตัวแม่เนาะครับเนาะการตกออกมาเป็นตัวแม่นี่ก็ได้ราคาเป็นแสนแล้วครับผม นะครับกระซำได้แม่ฟรีนะครับผม นี่นะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสำหรับผู้ใดกำลังมองหางัวไปเลี้ยงกะเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับผมนี่อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นทางเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่กำลังมองหางัวไปเลี้ยงนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับ